สวัสดีค่ะ มีการส่งของในลิฟต์นะคะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ คือพ่อบ้านนางเลิกงานมาแล้วเรานางซื้อมาให้จ้า อินทผลัมนะคะทุกคน ไปรีเดิลมาเหรอพี่รัก แม่อุ้ยอยากกินพอดี กำลังถ่ายคลิป แพงไหมหมดเท่าไหร่ได้เอา ticket มาไหม
ไม่มี ticket.
หมด130 ยูโร เออ แค่ถามดูเฉยๆ ปวดหลังอ่ะเพิ่งจะถูบ้านเสร็จตะกี้นี่เอง
ไม่มี
กินน้ำหวาน ของแพง โอ้ยขนมปังที่เราชอบนะคะ มองไม่เห็นหรอก พิซซ่า นี่ ไอติม จะหน้าร้อนละ ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปไม่มีคนดูแต่จะถ่ายนะเพราะว่าชอบ คือเราชอบนะคะทุกคนชอบในการถ่ายคลิปไว้ดู ยูโทรมามันไม่ได้ยินเพราะว่าเสียงโทรศัพท์มันค่อยมากเลยอะ เนยนะคะทุกคนเนย น้ำส้ม อ๋ออันนี้ยูซื้อมาจะได้ไม่ต้องทำกับข้าว แหม เมียทำไม่อร่อย ซื้อเยอะไปไหมเนี่ย ฮะ
Comme ça, tranquille.
คือไม่ต้องบอกนะบิลลี่เก่งมาก ไปอาบน้ำไป
ไอศครีมต้อง make quick and Milan.
รู้แล้ว ซื้อเฟรนช์ฟรายมาอีกแล้ว
นี่มันเย็น
ฮะ
เย็นเย็นเย็น
อ๋ออันนี้พวกเย็นๆ มันฝรั่งนะ อุ้ยเอออย่างนี้ไง อันนี้ต้องรอปูเป้มาถึงค่อยทำกิน อุ้ยตายเท่าไหร่ ไม่มีบินบอก เดี๋ยวค่อยถ่าย เห็ด คือข้าวหมดกระสอบแล้วก็เลยซื้อผักมาแทน กลับไม่ต้องออกจากบ้านอะ นึกถึงตอนโควิดเลยอะ ตอนโควิดเราซื้อตุนแบบเยอะเลย บิลลี่ข้าวสารหมดอะ ข้าวหมด ลืมบอกอยู่ไง โอ้ย เออเนี่ยโอเค นัดเก็ต ปลากระป๋องพวกนี้ดีเพราะว่าเก็บไว้ตำน้ำพริกแล้วก็ทำน้ำยาปลาทูได้ โอ้ยปวดหลัง หนัก เสร็จแล้วทุกคน โอ้ยดูดิ อันนี้ไม่เยอะนะเพราะปกติขาดข้าวสารอีกเป็นกระสอบ เก็บแช่ก่อน มีมัน ถั่วลันเตา ผลไม้ แช่ ต้องเคลียร์อันเก่าก่อน เครื่องเก่ายังไม่หมดนะซื้อมาอีก เออเดี๋ยวว่าจะห่อป๊อปเปียอยู่ คือดีเนาะไก่แบบแพ็คดีอ่ะ ไว้ทำมันหลัง อันนี้ก่อน กะหล่ำดอก มีอย่างอีก อันนี้นางเอาไปทำงาน อุ้ย พิซซ่าพิซซ่าเอาแต่บวชไหม ฮะแกะกล่องออกไหม ติมจ้าทุกคน เดี๋ยวติมไว้นู่น ไอติมอันนี้ก็มีนะจ๊ะทุกคน แตงก็แพงนะทุกคน ลูกหนึ่ง35 ยูโรอ่ะ35 เซนอ่ะ อันนี้อร่อย คือเต็มอ่ะ ทุกคนกาแฟก็มีเยอะนะ ข้าวโพดมีแล้วทุกคนเอ้ยที่รักข้าวโพดมีแล้ว ถ่ายไว้ดูไปอย่างนั้นแหละ ที่รักไปเก็บในตู้เย็น คือถั่วนี้อร่อยมากมันจะเป็นเนื้อแล้วก็จะมีเครื่องอะไรนะเชยข้างในอ่ะ คอมเสียตรงนั้นอ่ะนางไม่ขายสักที นี่ก็อร่อย มะม่วงลูกเท่าไหร่หรอที่รัก
Mm.
อุ้ยจะข้ามของกิน ลูกละ1.90 เซนแพงไปไหม เกือบ2 ยูโรเลยอะ congélateur เออก็ไปใส่ดิ ก็นึกว่าอยู่อย่างนี้ไงจะกินแล้วไม่ใช่หรอ
One stay okay.
มันอยู่ได้กี่วัน23 เดือน 6
Okay.
ใส่ congélateur ก่อนก็ได้อันหนึ่ง แช่แข็งไว้อันหนึ่งก่อนกันไว้ เพราะว่าอันนี้เก็บไว้ให้ลูกห่อข้าวนี่ทุกคน แคป่านะเราต้มลวกแล้วก็มาใส่ ในตู้แช่แข็งอะไว้ทำแกงส้มอร่อยแล้วก็ไข่เจียว มีอะไรอีก น้ำผลไม้ ของลีเดอร์มันถูกไง หมดเหรอ คือลูกเราเอาชามาโล่ คือลูกมันเอาชามาโล่ไปจุดกับไฟแช็กอะ นางอยากกินแบบปิ้ง รักเธอข้างเดียว เอ้ยมีเลขด้วยอ่ะ19หรอ มันมีกลิ่นเนื้อ มูสตาร์ดยังไม่หมดเลยซื้อมาอีกแล้ว ได้กินขนมปังกับกาแฟแล้ว คือเยอะมาก คือน้ำไอ้นี้ยังไม่หมดซื้ออีกแล้ว ใครกินช็อกโกแลตอยู่เหรอ อ๋อ เห็นไหม เนกตารีนนะคะทุกคน อร่อยมาก ทอดเนื้อให้นางก่อน อันนี้นางกินก่อน นะ แบ่งมาทำไอ้ แบ่งมาทำซามโมซ่าดีไหมเนี่ย เสร็จแล้วทุกคน หัวกัน อยู่อย่าเอาปนกันนะ ชอบเอาปนกัน เอาที่ไอชอบกินยังไม่ได้ซื้อมาเหรอ คืนนี้ไม่มีเกลือนะ ต้องใส่ด้วยกัน ไม่มีเกลือ บิลลี่ห้ามปนกันนะ บอกแล้วนะ ถั่วเหมือนกัน เผื่อจะใส่แยกใส่อย่างอื่นได้